มารยาทการรับประทานอาหาร ข้อที่หก การร่วมวงทานอาหาร รายงานจากอบูฮุรอยเราะห์ในหนังสือสุนันอบีดาวูด จากหะดีษวะซีบินฮาร จากพ่อของเขา จากปู่ของเขารอฎิยัลลอฮุอันฮุมกล่าวว่า ใจความว่า บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์แท้จริงเราได้ทานอาหารแต่เราไม่รู้สึกอิ่ม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่า พวกท่านได้แยกกันทาน ต่างคนต่างทานกระนั้นหรือ บรรดาซอฮาบะห์ตอบว่าใช่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า จงร่วมวง กันทานอาหารเถิด และกล่าวนามของอัลลอฮ์ และพระองค์จะประทานความจำเริญแก่พวกท่านจากอาหารนั้น บันทึกโดยอบูดาวูด หมายเลข สามพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่